แม่ หลังน้ำลดครับพี่น้องจ๋า ถ้าได้ลดน้ำนี้ก็ถ้าจะดีเนาะโห พอแล้วไม่รู้ไปบ้านใคร อ๋อ ไอ้จอดรถบ้านผมได้ไหมอ่ะ บ้านผมอำเภอเถินบ้านหนองบัวจังหวัดลำปาง ลอยเมื่อรักฉันถูกรอยแพ้ดวงมันเลยแย่กันใหญ่ <laughs> อกพี่จะแตกตายเมื่อรักเป็นไม้เมื่อใจเป็นแผลเฮ้ยซึ่งแล้วใจคนที่น้องไม่สนใจคอยดูดูปลาตาย เบ้อเลยอ่ะเสียดายอ่ะเมื่อคืนเมื่อคืนจะช่วยมันก็ช่วยไม่ทันอ่ะมันมันว่ายหนีอ่ะนู่นตายเบ้อนอนกันนอนดิ้นนอนอยู่หั่นน่ะ ขาโพะเลยไว้หานี่ พี่น้องจ๋า บ้านบ่เหลือเลย เรื่องใหญ่งานช้างเลยครับพี่น้องจ๋าอันนี้นะมารีบล้างกระต่ายเนี่ยโอ้ยค่าน้ำแหมตะไดเนี่ย พี่น้อง บ้านหนองบัวอำเภอเถินจังหวัดลำปางโอ้ยบ่ใครว่าบ่ใครอู้บ่ใครอย่างสักอย่างพอแล้วนี่พอแอร์ แอร์นี่โอ้ยดำน้ำเตียงเหรอพอต้องพูดถึงเอียงหลังงางนี่ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสักกำก่อนดูขี้เปอะขี้โคนี่ หนาเบ้อเฮ้ยตายบะเสือน้อย นี่ ต้องมาล้างแอร์กันเห็นแล้ว มาล้างละย้ายดีกว่าย้ายแอร์เลย ดอเฮ้ยโหพี่น้องดอ พอไปก่อนพอตะนอกไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขยับบันบันลุงลวดก่อนโอ้ย อือหือดอโอ้ น้ำท่วมพี่ว่าดีกว่าฝนแรงตั้งในห้องนี่ไม่ต้องอู้ถึงครับพี่น้องจ๋านี่มิดหัวผมเลยอ่ะโอ้โห ตายเหนื่อยเหนื่อยแหมแล้ว สองวันสามวันอะเมื่อคืนล้างตังบนวันนี้ล้างตังลุ่ม หลังบ้านกะพอเหรอ เนาะ โอ้ย งานช้างเดี๋ยวน้องกงน้องเกดเขาจะมาช่วย ขอบคุณครับ พอมีอย่างใจล้วนๆขอบอก อ่า โด ให้พี่น้องได้พอ อืม สุดยอด จากผมพีเจเสือน้อยรายงานเนาะพอแล้วปลาตายฮะอืมไอ้ดูปลาน้อย บ้านหนองบัวอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
เดี๋ยวรถดับเพลิงมาให้เขาฉีดได้เสียหน่อย
ก็นั่นแหละเขาไม่รู้เขาไปฉีดบ้านใครคงไม่มาบ้านเราหรอกมั้ง
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะล้างถนนมาครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผ่านมานี่ก็ขอฉีดเข้าเลย
อ๋อใช่ถ้าจะดี
น่าจะเร็วกว่านั้นแหละ
<laughs> ขอบคุณครับ
น่าจะเยอะ
เออเฮ้ยอีแต่แต่น้องอบเนี่ยดีครับปีนี้บ้านน้องอบยังบ่ตะใดครับดียังแหมน้อยเดียวจะขึ้นบ้านบ้านใหม่